สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องอธิษฐานจิต มาฟังปาฏิหาริย์และประสบการณ์ พระนางพญาหลวงปู่โต๊ะ และพระศิวลีหลวงปู่แก้ว เล่าโดยอาจารย์เจวัดป่าพระยิ้มเชิญรับฟังครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านนะครับ วันนี้อาจารย์มา เล่าประสบการณ์นะครับ เล่าประสบการณ์ของ พระศิวลีหลวงพ่อแก้วนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว แล้วก็ พระนางพญาหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นประสบการณ์พระหลักพันพุทธคุณหลักแสนนะครับ พระหลักพันพุทธคุณหลักแสน พระทุกองค์นะครับ อาจารย์จะติดสีผึ้ง ยุคต้นนะครับ หลวงปู่ทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่ง สีน้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเนี่ยให้ไปด้วยทุกองค์เลย ทุกองค์เลยนะครับ คืออาจารย์มารีวิวนี่คือครั้งที่แล้วเนี่ยมีคนเช่าไปนะครับ แล้วก็ เขาอยากแชร์ประสบการณ์นะครับ อาจารย์มี2เรื่องนะครับ คือเรื่องแรกนี่จะยาวสักหน่อยเพราะว่า คือทั้งผัวทั้งเมียเลย คือตอนแรกอ่ะ คือร้านนี้เป็นร้านขายอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์นะครับ ขายอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ คือร้านค่อนข้างใหญ่ แต่ก็เจ๊งโบยนะครับ เจ๊งโบยเพราะพิษโควิด3รอบนะครับ3รอบ รอบหนึ่งเนี่ยชิวๆรอบ2เนี่ย เริ่มกักเริ่มเอาเงินเก็บของตัวเองเนี่ยออกมาใช้แล้ว พอรอบ3เนี่ยแบบ ถอยหลังก้าวหนึ่งมีสตินะครับ คือจะปล่อยให้เจ๊งไม่ได้ จะทำธุรกิจแบบเดิมไม่ได้นะครับ มาเจอคลิปอาจารย์ รอบที่แล้วอะ ประสบการณ์ พระหลักพันพุทธคุณหลักแสน คือพระนางพญาปุโตแล้วก็พระศิวลีหลวงพ่อแก้วนะครับ เจอคลิปอาจารย์เข้าไปเช่าคนละองค์ ผัวเอาพระศิวลี เมียเอาพระนางพญาฟังนะฮะผัวเอาพระศิวลี เมียเอาพระนางพญา คนละองค์เลย คนละองค์เลยแยกกัน แยกกัน คือเขาได้ไปแล้วคือผ่านไป10วันนะคือเขาไปเจอ โพสต์โปรโมทใน Facebook นะครับ เห็นรีวิวกล้องติดรถยนต์นี่แหละ เฮ้ย ยุคนี้มันไปอย่างนี้แล้วนะเนี่ยมันไปอย่างนี้แล้วแล้วเราของเต็มบ้านเลยเนี่ยของเต็มร้านเลยเนี่ยมีสต็อกแบบฝั่งตรงข้ามมีสต็อกอีกเราร้านใหญ่มาก เราร้านใหญ่มาก เฮ้ยเราเอาบ้างแต่เราไม่โปรโมทเพราะเราไม่รู้ว่าสินค้าของเรามันจะโดนใจลูกค้าไหมไม่แชร์โปรโมทนะครับ ไม่แชร์โปรโมท มาหาอาจารย์เนี่ยคือเขาอยากขายออนไลน์เขาอยากขายแบบ คือเขามาหาอาจารย์นะคือเขาเช่าไปแล้วเขามาหาอาจารย์อาจารย์พอบอกผมได้ไหมว่าผมจะไปทางไหนที่ขายถูกโฉลกอาจารย์บอกเลยขายออนไลน์ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอย่างแรกก่อนเลยนะครับ อาจารย์แนะนำให้เขาเนี่ยรับติดตั้ง โช้คไฟฟ้า ตอนนี้คนซื้อรถมินิแวนแล้วก็รถแวนนะครับมินิแวนก็คืออย่างพวกแจ๊สพวกยาริสพวกอะไรเนี่ยแล้วก็นิสสันเนี่ยเยอะมากเยอะมาก แต่ คนซื้อของเข้าบ้านเนี่ยทีละเยอะๆรถ SUV ก็เหมือนกัน MU-X Fortuner Pajero คนซื้อเยอะมากเพราะอะไรไหมครับมันขนของได้ คนซื้อของอาทิตย์ละครั้งเพราะกลัวติดโควิด ไปซื้อนี่ซื้อที่นี่เยอะเลยแล้วตุนไว้ที่บ้านนะครับตุนที่บ้านแต่เวลาขนของไปเยอะเนี่ยมันไม่สะดวกที่จะเปิดท้ายขายของ เอาตีนเตะเอาตีนเตะเซ็นเซอร์อยู่ข้างล่างกันชนท้าย เอาตีนเตะประตูเปิดวืดขึ้นขนของได้ง่ายๆ อาจารย์บอกเลยว่ายุคสมัยมันเป็นแบบนี้เมืองไทยนะครับตามอเมริกาเนี่ยอยู่ 5-6 ปีเหมือนตามญี่ปุ่น คนญี่ปุ่นกับคนอเมริกาเนี่ยซื้อของแบบอาทิตย์ละครั้ง2 อาทิตย์ครั้งหรือเดือนละครั้งซะด้วยซ้ำนะครับ เนี่ย ประตูไฟฟ้าเนี่ยอาจารย์บอกสำคัญประตูหลังไฟฟ้านะครับอันนี้ที่หนึ่งอันที่สองฟังอาจารย์นะ ทำตัวเองเป็นระบบ dealer ตั้งไลน์กรุ๊ปเข้ามาแล้วก็หาคนมาขาย ไม่ต้องมีพนักงานขาย แก downsize องค์กรแกกลับไปแก downsize องค์กรนะครับคือขอร้องลูกน้องเนี่ยขอความร่วมมือ คือแกจะติดตั้งนี่เองนะครับแกก็ช่วยกันแชร์แชร์แชร์ แชร์กันสองผัวเมียนะแชร์กันสองผัวเมียแล้วก็รับงานติดตั้งโช้คไฟฟ้าเนี่ย ฟังให้ดีนะครับ ผัวเช่าพระศิวลีหนึ่งองค์ เมียเช่าพระนางพญา ทำไมเมียเช่าพระนางพญา เมียตั้งไลน์กรุ๊ปวันๆนะครับ คนที่มาถามซื้อเนี่ยมีแต่ sales agent จะเอาไปขายต่อ ทำไมขายหน้าเฟซทำไมขายไม่ได้เลยทำไมมีแต่คนมาขายต่อมาลามาหาอาจารย์อีก หนูฟังนะหนูตั้งไลน์กรุ๊ปแม่งเลย แล้วให้ sales agent เนี่ยมาอยู่ในไลน์กรุ๊ปแล้วหนูนะถ่ายรูปรีวิวถ่ายรูปทำคลิปรีวิวแล้วก็เขียนโพสต์ ทำราคาทุนขึ้นมานะครับทำราคาทุนขึ้นมาแล้วก็เซ็ตราคา ขายที่ควรจะเป็น อยู่ใน rank นี้อยู่ใน rank นี้ เราไม่มีคนขายให้หนูเพิ่งมาหัด หนูเพิ่งมีเพื่อนเนี่ย ผู้ติดตามอยู่ 2-3 พัน หนูขายไม่ได้ หนูต้องให้ sales agent คนขายออนไลน์บานเตเลยดึงเขาเข้ามาดึงเขาเข้ามาดึงเขาเข้ามาคนนี้ขายไม่ได้คนนี้ขายได้คนนี้ขายไม่ได้คนนี้ขายได้ และหนูอยู่ต้นน้ำหนูอยู่ต้นน้ำ ดวงหนูได้ เพราะ หนูห้อยพระนางพญา หนูต้องเป็นต้นน้ำหนูต้องเป็นแม่ทีม วันๆในคิดเขียนคอนเทนต์ วันๆคิดเขียนคอนเทนต์รีวิว หนูต้องรีวิวสินค้าและอัดคลิปเล็กๆห้ามเกิน5 นาที เพราะบางคนไปรีวิวเพราะว่าบางคนเป็น sales agent เนี่ยไปขายใน IG เขาห้ามเกิน7 นาที วันๆหนูต้องคิดแบบนี้แล้วไล่ผัวไปไล่ผัวไปติดตั้งให้ลูกค้าเป็นบริการเสริม มีลูกน้องคนเดียวนะครับผัว งานชุกมากตั้งแต่โช้คไฟฟ้ายัน scuff plate ตัวเวลาเราเดินขึ้นนะครับแล้วมันเป็นรอยเดี๋ยวนี้มันมีไฟฟ้าด้วยนะมันมีไฟด้วยนะครับก็คือ มันจะได้มีแสงอาจารย์ก็ติดอาจารย์ก็เรียกเขามาติดที่บ้านเนี่ยรถอาจารย์นะ กล้องมองหน้ามองหลัง มีกล้องอลาวิวอีก คือคุณติดตั้งเก่งคุณจัดไปเลย ทำอยู่4 วัน โทรเรียกลูกน้อง มาติดตั้งอีก2 คน คนติดตั้งรวมเป็น4เมียอยู่ออฟฟิศเรียกเมียของลูกน้องกลับมาอีก มาช่วยแพ็คของ รับออเดอร์จาก sales agent รับออเดอร์จาก sales agent แพ็คส่งแพ็คส่งแพ็คส่งบริการติดตั้งฟรีบวกค่าติดตั้งนอกสถานที่ ไปกันใหญ่เลยธุรกิจมันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยนะครับธุรกิจมันเปลี่ยนไปเร็วมากเราไม่จำเป็นต้องขายของเราต้องอยู่เหนือคนที่ขายของ เราต้องมีพระนางพญาพร้อมสีผึ้งหลวงปู่ทาบสักองค์หนึ่ง ให้เขาขายไปเลยนะครับให้เขาขายไปเลยแต่เราต้องอยู่หัวเขาดวงเราเป็นดวงนางพญา ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับคนไหนที่อยากเป็นพ่อทีมแม่ทีมนะครับอาจารย์บอกเลยพระนางพญาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก ศักดิ์สิทธิ์มากนี่คือพระหลักพันพุทธคุณหลักแสน บ้านนี้นะครับจากขายของเงียบๆนะ แม่งทุกอย่างกลับมาเฟื่องฟู ของชิ้นใหญ่ไม่อยากขาย ของชิ้นใหญ่เก็บไว้งั้นรอเศรษฐกิจดีรอลูกค้ามาติดตั้งที่ร้าน ที่เหลือนะครับแค่วนไปติดกล้อง ติด scuff plate ไฟฟ้าติดโช้คไฟฟ้าแม่งก็หมดเวลาแล้วอะ ติดไฟซีนอนเนี่ยติดไฟซีนอน แม่งก็หมดเวลาแล้ว คนติดตั้ง4 คนเนี่ยขี้แตกเลยนะครับขี้แตกเลยแต่แม่งกล้ารับเพิ่ม อาจารย์แบกรับไป ล่าสุดอันข้างหลังนี่ปังมากอาจารย์ ปังมาก roof rack กล่องบนหลังคารถยนต์มีทุกรุ่น ไม่เอาของเมืองนอก 40,000 50,000 แหละใครจะไปซื้อ เจอ 9,000 หมื่นกว่าบาทที่พระราม2ซื้อมาเยอะๆซื้อมาเยอะๆติดตั้งให้ ติดตั้ง roof rack หลังคา ติดตั้งแม้กระทั่งแจ๊สยาริสยังติดตั้งได้ คนไปต่างจังหวัดนะครับคนเบื่อ คนไปต่างจังหวัดไม่มีที่ขนของเอาไว้บนหลังคา ติดตั้ง roof rack ขายดีมาก โอ้อาจารย์แบบ ก็ทำไงไหมฮะ ผู้หญิงนะครับ ซ่อเนี่ย ซื้อพระนางพญาเนี่ยพร้อมสีผึ้งเนี่ย ให้ลูกน้องที่เป็นแคชเชียร์ รับลูกน้องมาเพิ่มอีก2 คน ซื้อให้คนละอัน เฮีย ซื้อพระศิวลีเนี่ย มีสีผึ้งเนี่ย ให้ลูกน้องที่เป็นทีมติดตั้ง ทำไมรู้ไหม ลูกค้าติดงอมแงมเพราะพระศิวลีหลวงพ่อแก้วเนี่ย ก้าวขาแล้วได้ตังค์ออกจากบ้านล้อหมุนเลยได้ตังค์ หยิบจับเป็นเงินเป็นทองแล้วมีสีผึ้งหลวงปู่ทาบนะครับอาจารย์บอกลูกค้าติดงอมแงม ติดงอมแงมเป็นบ้าเป็นหลังเลย นี่นะครับเศรษฐีเนี่ยคนที่เขาทำธุรกิจเขาไม่ขี้เหนียวนะพระหลักพันซื้อแจกเลยเลี่ยมพลาสติกให้ลูกน้องเลยมึงองค์หนึ่งนะองค์หนึ่งองค์หนึ่ง โอ้โหติดเป็นบ้าเป็นหลังเลย วันวันเท่าไหร่โอ้มหาอาจารย์นะครับ คือทุกวันนี้นะครับเปลี่ยนวิถีชีวิตไม่บ้าทำงานแล้ว ไม่บ้ากลัวตายบนกองเงินกองทองทำไงรู้ไหมฮะ ตามทำบุญกับอาจารย์แม่งทุกอีเวนต์เลย ลงทงลงทานนี่ซัดเละนะเมื่อวานเนี่ยอาจารย์ แจกเงินนะครับแจกเงินสามเณรแล้วก็เด็กกำพร้านะครับแล้วก็แจก มูลนิธิวัดโบสถ์วัดดิตโอ้นี่แจมอาจารย์หลายตังเลยนะครับ คือชีวิตเปลี่ยนไปคือกูจะไม่บ้าทำงานอย่างเดียวแล้วกูจะทำบุญด้วยคือไปไม่ได้กูก็จะแจมกูจะแจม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  เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ ทำธุรกิจสมัยเนี้ย เงินน่ะมันอยู่บนฟ้าธุรกิจออนไลน์เงินมันอยู่บนฟ้ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปต่อได้ไง โอ้โหแม่งราบรื่นมากอะชีวิตแม่งโคตรลื่นไหลอะ เจ๋งมากเลยนะครับสองผัวเมียอู้ฉลาดมากเขาบอกถ้าคุณรู้จักอาจารย์นานขนาดนี้คุณรวยนานแล้ว ถ้าคุณรู้จักอาจารย์นานขนาดนี้นะรวยนานแล้วครับ ไม่นึกว่าแบบ งานจะพรั่งพรูขนาดนี้ คนไม่กล้าออกบ้าน มันต้องไปติดตั้งให้ที่บ้านเขาเป็นแบบ service เลย ทุกวันนี้ผัวเอาคนงานมาอีกคนนึงนะครับเป็นช่างติดตั้งเอาคนงานเดิมนั่นแหละแล้วผัวเนี่ยฟังนะฮะผัวแม่งอารมณ์บรรเจิด เขาชอบคุยธุรกิจกับอาจารย์มากเลยนะครับเนี่ยเศรษฐีเนี่ยจะชอบคุยธุรกิจกับอาจารย์ทำไงไหมฮะ ผัวเอาออกรถตู้มือสองนะครับรถตู้ที่ลงเขาไปซื้อแบบรถประมูลนะ เป็นรถตู้นะครับ แล้วขนพนักงานเนี่ยติดตั้งเนี่ยไป drop ไว้จุดนี้จุดนี้จุดนี้เป็น milk run รู้จัก milk run ไหม โปรเจกต์ milk run ก็คือ การรับส่งพนักงานเหมือนการเก็บขวดนม สมมุติว่าวันนี้เน้นโซนประเวศบางนา สวนหลวง เขาก็จะวิ่งอยู่แค่นี้เขาจะไม่รับโซนอื่นเขาจะให้เมียเขาจะให้แคชเชียร์เนี่ย book ตารางการไปติดตั้งให้ วันนี้ สวนหลวงประเวศบางนาเขาจะ drop พนักงานอะไว้ที่จุดอันนี้คนนี้คนหนึ่งคนนี้คนหนึ่งคนนี้คนหนึ่ง เวียนอ่ะคนนี้กิ่งแก้วมาคนหนึ่ง แล้วขากลับก็เวียนไปรับอ่ะคนนี้เสร็จแล้วเวียนไปรับอ่ะคิวต่อไปกี่โมงอ่ะเวียนคนนี้รับเป็นวงกลมอยู่โซนโซนไป อยู่โซนโซนไป ดูนะครับคนมันจะรวยอ่ะ มันไปต่อธุรกิจแบบนี้กันแล้ว ผัวทำไง วันๆมีแต่ขับรถและเปิดวิดีโอคอลลูกน้องติดตั้งไม่ได้เฮียติดตั้งกล้องแล้วภาพมันไม่ขึ้น มึงก็ไปกดตรงนี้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  เฮียเนี่ย ดูวิดีโอคอล รอดูลูกน้องติดตั้งแล้วก็จูนกล้องให้ลูกค้า มันไปแบบนี้แล้วนะครับเฮียรุ่นนี้สายอยู่ตรงไหนเป็นอย่างนี้เลยนะครับวันๆเนี่ยเฮีย ชีวิตอยู่แต่ในรถตู้ พร้อมดูวิดีโอคอล โอ้แม่งไฮเทคมากทุกวันนี้ไฮเทคมากนะครับดูตัวอย่างนะครับดูตัวอย่างนะเนี่ยดูตัวอย่างนะครับ หัวเนี่ยคิดพัฒนา มีองค์ประกอบมีตัวช่วยที่ดี มีพระดีๆมีเครื่องรางดีๆแม่งชีวิตลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลย ตอนที่อาจารย์บอกว่าซ่อเนี่ยซ่อดวงซ่อในดวงนางพญาซ่อไม่เข้าใจซ่อบอกว่าวันนี้ซ่อรู้แล้วดวงนางพญาคืออะไร มันต้องอยู่สูงกว่าคนอื่น และเราในกลุ่มบางเหียน เป็นแม่ทีมเป็นพ่อทีม คนทำออนไลน์นะครับเชื่ออาจารย์นะครับพระนางพญาปู่โต๊ะ สักองค์ดีๆสักองค์และมีสีผึ้งด้วยยุคต้น กับยุคต้นสีน้ำตาลแล้วก็ สีผึ้งเขียวมรกตเนี่ยการเงินคล่องการงานดี นะครับเป๊ะมากเป๊ะมากอาจารย์บอกงี้นะครับ เรื่องที่สองวันนี้เอาให้จุใจ เป็นเรื่องของสองผัวเมียขายของออนไลน์ขายครีม มันเอาไง แม่งคนไม่มีจะกินนะทุกวันเนี้ยครีมแม่งขาย drop มาก ดำดิ่งลงเหวเลยชั่วโมงเนี้ยดำดิ่งลงเหวเลย เครียดมาก อยากได้พระนางพญากับปู่โต๊ะ อาจารย์เล่าให้ฟังว่า เมียเนี่ยห้อยนางพญาผัวห้อยพระศิวลีแต่ไม่กล้าซื้อ จนกว่าจะเจอ product ปังๆทำไงวะ มีวันหนึ่งนะครับผัวเมียเนี่ยมาดูดวงบ้านอาจารย์เนี่ยแต่ไม่กล้าซื้อนะ มาถามว่าผมเหมาะกับห้อยบ้านเลยผมขอเก็บเงินก่อน ออกจากบ้านอาจารย์ ออกจากบ้านอาจารย์ไปหาเพื่อนที่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะอีกหมู่บ้านหนึ่งมันเป็นตลาดนัดมีเซเว่นข้างๆเป็นตลาดนัดนะ ไม่ใช่หมู่บ้านอาจารย์นะ ไปเจอคนลุมซื้อลูกชิ้น เฮ้ยทำไมอร่อยจังวะ ซื้อกินนะทำไมอร่อยจังวะ ทำไมมีเอ็นหมูทำไมรสชาติมันอร่อยขนาดนี้ ไม่กล้า เที่ยวไรเที่ยวคือเที่ยวไรเที่ยวคือจนวันหนึ่ง โกกบริสุทธิ์ไม่บาปนะครับ <laughs> ไปถามลุงที่ขายกับเมีย ลุงผมจะกลับบ้านนอกผมอยากได้ลูกชิ้นเนี่ยไปขายลุงส่งให้ผมไหมผมอยากไปขายที่ต่างจังหวัด ผัวเป็นคนซื่อเมียนั่งย่างลูกชิ้นเมียเนี่ยจะอยากให้ซื้อผ่านตัวเองเพราะตัวเองจะได้ค่าคอมแต่ผัวเนี่ยรู้ว่าคนตกงาน นี่นะหนูนะไปซื้อโรงงานนี้นะลุงติดต่อให้เบอร์ติดต่อไปซื้อนะมาย่างน้ำจิ้มรสเด็ดทำเอานะฮะ เฮ้ย วันนั้นนะครับ ได้เบอร์โทรเบอร์ไลน์อ่ะอันเดียวกันนะ แม่งวิ่งไปโรงงานสองผัวเมียวิ่งไปโรงงานเลยนะครับ ไปขอติดต่อเป็น sales agent เป็นขอเป็น dealer เลยตอนแรกก็น่าจะเป็น sales agent เอาไปขายตามร้านอาหารเปลี่ยนใหม่ทำเพจ เพราะตัวเองพื้นฐานนะครับมีคน follow เยอะอยู่แล้วเยอะอยู่แล้วในไลน์เนี่ยใช้มือถือคนละ 3-4 เครื่องเยอะอยู่แล้ว ทำไงรู้ไหมฮะตั้งไลน์กรุ๊ปมาอีกแล้วตั้งไลน์กรุ๊ปอีกแล้ว FC อาจารย์ตั้งไลน์กรุ๊ปนะครับแล้วหา sales agent มาช่วยขายตัวเองนะมีหน้าที่แพ็คแต่มึงไม่แพ็คเว้ยหลอกว่าตัวเองแพ็คแต่ตัวเองไม่แพ็ครับออเดอร์มาแล้วให้โรงงานส่งตรง เฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ รับออเดอร์มาแล้วให้โรงงานส่งตรงลูกชิ้นสมัยนี้นี่เขามี vacuum นะครับ มี vacuum นะครับส่ง2 วันเนี่ยได้ไม่เน่าไม่เสียนะครับส่ง2 วันได้ เพราะมันเป็น vacuum สุญญากาศ รับออเดอร์โรงงานแพ็คโรงงานส่งให้ คิดราคาทุน เฮ้ยเจ๋งมากอ่ะเจ๋งมากดูนะครับคนหัวมันไปอ่ะพื้นฐานเราอ่ะขายของออนไลน์เราขายครีมเราขายของแบบนี้อยู่แล้วนะครับเพียงแค่ว่า product มันเอา ทำยังไงด้วยพื้นฐานที่เพื่อนในเฟซเพื่อนในไลน์ของเราใน IG ของเราเยอะอยู่แล้วเราจะไปต่อกับธุรกิจใหม่มันง่ายมาก สะสมเพื่อนในไลน์ในเฟซใน IG เยอะๆนะครับ เวลาขายอะไรแม่งขายง่าย ขายง่ายคน follow เยอะๆติดตามเอาไว้ติดตามเข้าไว้ให้คนกดติดตามเข้าไว้นะครับ ขายลูกชิ้นแม่เจ้าลูกชิ้นเอ็นหมู ยุคสมัยเปลี่ยนไปนะครับฟังอาจารย์นะ ลูกชิ้นเอ็นหมู ที่ไม่มีแป้ง สามารถใส่น้ำนิดนึงแล้วอุ่นเวฟกินกับข้าวได้เลยเหยาะซอสแล้วกินกับข้าวได้เลยผู้หญิงสมัยนี้ไม่ลงไปกินข้าวข้างล่างสาวออฟฟิศเขาซื้อเป็นแพ็คๆใส่ตู้ เจ้าของเดิมขายเองขายให้ร้านก๋วยเตี๋ยว ขายให้ร้านอาหารตามสั่ง เจ้าของโรงงานเนี่ยรสชาติดีมากอร่อยมาก แต่ขายไม่ออก ลุงที่อยู่หน้าเซเว่นเนี่ยขายยอดขายอันดับหนึ่ง ตัวชูโรงแกเลย แต่ มาเจอสองผัวเมียปั๊บขายในออนไลน์กลุ่มลูกค้าคือสาวออฟฟิศ คนออฟฟิศ คนสมัยนี้นะครับซื้อข้าวสวยในเซเว่นอุ่นลูกชิ้นเหยาะซอสเหยาะพริกไทย แม่งกินได้แล้วเพราะมึงต้องรีบทำงานมึงลองไม่ขยันอยู่ดิหายไปชั่วโมงครึ่งมึงถูกไล่ออก นี่นะครับขายกลุ่มออฟฟิศอย่างเดียว และให้เขาส่ง แต่ commit กันไว้นะ ห้าม มีไลน์ห้ามพิมพ์ไลน์พิมพ์อะไรเนี่ยบนฉลากเดี๋ยวเขาซื้อเองห้ามนะ ผมเป็นตัวแทนการขายลุงแต่เพียงเจ้าเดียว ยึดหัวหาดเลยฮะ ยึดหัวหาดเลยเก่งมากสองผัวเมียนี่เก่งมาก ไปอย่างนี้แล้วนะ โอ้ย ทุกวันนี้นะครับเป็นเจ้าขายลูกชิ้นเนี่ย อาจารย์บอกเลยเพราะพระนางพญาหลวงปู่โต๊ะ ส่วนอีตัวผัวเนี่ยแม่งล้อหมุนได้ตังค์ ก้าวขาแม่งได้ตังค์ ห้อยพระศิวลีหลวงพ่อแก้ว ทั้งสององค์นี้อาจารย์ติดสีพึ่งมาให้ดู โอ้ยขยายสินค้าขยาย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  สุดยอดมากสุดยอดมาก เก่งมากๆเลยนะครับคือมองทุกอย่างให้เป็นเงินเป็นทองนะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวอาจารย์มาเล่าต่อนะครับวันนี้คลิปนี้โอเคนะครับแค่นี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอธิษฐานจิต ขอบคุณเรื่องราวดีๆ การแนะนำดีๆ อาจารย์เจวัดป่าพระยิ้มขอบคุณครับ